สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเทคนิคการกดนวดหรืออันทุยนะคะ โดยเฉพาะบริเวณไหล่กับข้อศอก ซึ่งเนื้อหาที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เนี่ยมาจากคอร์สออนไลน์ของอาจารย์จางเลยค่ะ เป็นคลิปเมื่อวันที่ 7 กันยายน 2025
ครับ เป็นคลิปจาก YouTube ช่อง YSDThailand ใช่ไหมครับ ที่เป็นบันทึกสอนสดเลย
ใช่ค่ะ บรรยากาศจริงมาก อาจารย์จางทั้งสาธิต ทั้งอธิบายละเอียดเลย เรื่องการกด การผ่อนคลาย การทิ้งน้ำหนักตัวที่เรียกว่าเฉินนะคะ
อืม ผมเห็นมีช่วงให้นักเรียนลองทำแล้วอาจารย์ก็แก้ให้ตรงนั้นเลยด้วยนะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้ดีมาก ทำให้เราเห็นภาพชัดเลย เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือจะมาสกัดแก่นสำคัญสำคัญของเทคนิคพวกนี้ออกมาดู ทั้งตำแหน่ง วิธีออกแรง ข้อควรระวัง
ครับ รวมถึงข้อผิดพลาดที่เจอบ่อยๆ จากในคลิปนั่นแหละ
ค่ะ
จะได้เข้าใจกันมากขึ้น
ครับผม แล้วก็มีประเด็นหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจตั้งแต่ต้นเลยนะ ที่อาจารย์จางพูดว่าคนที่ชำนาญแล้วเนี่ย อาจจะไม่ต้องเป๊ะเรื่องคลำหากระดูกมากก็ได้
อะจริงเหรอฮะ น่าสนใจจังครับ เป็นมุมมองที่ชวนให้คิดเหมือนกันนะ ว่าความชำนาญมันมาแทนที่ตรงนี้ได้ยังไง
งั้นเราเริ่มตรงไหล่ก่อนเลยดีไหมคะ ตรงใกล้ๆสันกระดูกสะบัก ที่เรียกว่าเจี้ยนเจียกัง เจียนเจียกัง
ครับ ตรงนั้นอาจารย์บอกว่าไงบ้างครับ
อาจารย์บอกว่าจริง ๆ หาไม่ยากนะสำหรับคนที่ทำบ่ายๆแล้วนะคะ แค่วางมือลงไปโซนระหว่างแนวกระดูกสันหลังกับขอบนอกหัวไหล่
อืมอืมไม่ต้องเป๊ะมาก
แต่ก็มีข้อควรระวังนิดนึง คืออย่าวางชิดไหปลาร้าด้านหน้า หรือว่าออกไปนอกเกินตรงที่มันลาดๆลงไปนะคะ อาจารย์ใช้คำเปรียบเปรยเลยนะว่า ปูย่อฟั่งเต้า เสียโพตนาหลีชื่อไทยเข้าไหว
อ๋อ คือมันหลุดโซนไปแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่ควรกดชิดกระดูกสันหลังไป ต้องหาตรงกลางๆ
ครับผม แล้วที่อาจารย์บอกว่าคนชำนาญข้ามการคลำกระดูกได้เลยเหรอครับ
อันเนี้ยน่าสนใจมากค่ะ อาจารย์บอกว่าใช่คนมีประสบการณ์สูงๆ อาจจะข้ามได้เลย เหมือนร่างกายมันจำได้เอง
ใช่เลยครับ ตรงนี้มันสะท้อนสิ่งที่เรียกว่า internalized knowledge เนาะ คือความรู้ที่มันฝังในตัวแล้ว พอทำซ้ำๆมันก็เร็วไปเอง ไม่ต้องคิดมาก
อืม จริงด้วยค่ะ
แต่ถึงจะเก่งเรื่องตำแหน่งแล้ว อาจารย์ก็ยังเตือนเรื่องท่านั่งด้วยนะ
อ๋อ ท่าของผู้กดเหรอคะ
ครับ ท่านเตือนว่าอย่านั่งใกล้ไป ไม่งั้นแรงกดมันจะเหมือนไปหนีบเขาที่ท่านเรียกว่าเจียเสือครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ มันจะรู้สึกไม่สบายตัวเนาะ
ใช่ครับ แล้วเทคนิคก็ไม่ได้ผลดีด้วย
แล้วเรื่องการออกแรงล่ะคะ อันนี้สำคัญมากเลย
สำคัญมากครับ อาจารย์เน้นเรื่องผ่อนคลายแขน
ผ่อนคลายแขน
แล้วก็ใช้น้ำหนักตัวโน้มเข้าไป คือเส้นถีเข้ากั้วไหล ไม่ใช่เกร็งแขนกดลงไปตรงๆแบบหมาลี่หรือแรงถึก
ในคลิปเห็นชัดเลยค่ะ อาจารย์เข้าไปแก้ให้นักเรียนที่ใช้แรงแขนกด แล้วก็ย้ำว่าไม่ใช่ใช้มือกด
อืมอืมเป็นร่างกายที่โน้มเข้าไปใกล้ใช่ไหมครับบูชื่อโฉใจยาชื่อเชินถีเข้าจิ้งกัวไหล
ใช่ค่ะ อาจารย์บอกว่าถ้าใช้แรงแขนกด มันจะรู้สึกเหมือนกดไม่เข้า หรือจิ้นปู้ชื่อ
หลักการนี้สำคัญจริง ๆ ครับ มันคือการผ่อนคลายหรือฟั่งทรง กับการใช้แรงจากลำตัว身体เข้ากั้วไหลสองอย่างนี้ด้วยกันเลย
ท่าทางการวางตำแหน่งแล้วก็ความผ่อนคลายของผู้กดเองนี่มีผลเยอะมากเลยนะคะ
มีผลอย่างยิ่งเลยครับ ถ้าเกร็งปุ๊บ แรงมันส่งไปไม่สุด หรือส่งผิดทิศทางเหนื่อยเปล่าเลย
ทีนี้ไปดูตรงข้อศอกกันบ้างค่ะ อาจารย์เปรียบเทียบการใช้ศอกกดกับการใช้มือด้วย
ครับ โสโจใจอัน อาจารย์ว่าไงครับ
อาจารย์บอกชัดเลยว่าใช้ศอกเนี่ยลงได้ลึกกว่าเซินเฉิง
อืม ลึกกว่า
แล้วผลก็ดีกว่าด้วยค่ะเซี่ยวกัวกังห่าว
ก็น่าจะเพราะว่าศอกมันเล็กและแข็งกว่าใช่ไหมครับ แรงมันเลยลงไปได้เข้มข้นกว่า ถึงกล้ามเนื้อชั้นลึกๆ
น่าจะอย่างนั้นนะคะ
แล้วก็มีเรื่องพัฒนาการเทคนิคด้วยนะ ที่อาจารย์เล่าว่า เดิมมีสองแนวใกล้ๆข้อศอก
อ๋อใช่ค่ะ แต่ตอนหลังปรับเหลือแนวเดียวตามหลักจุดปฐมเหตุไม่ควรมีสอง
หยวนสือเตี่ยนปู้อิงไกโยเออใช่ครับ
แต่เหมือนเทคนิคล่าสุดที่อาจารย์สอนมันเปลี่ยนไปอีกแล้วนะคะ
เอ้าเหรอครับ เปลี่ยนยังไง
คือกลายเป็นกฎแบบครอบคลุมทั้งสองแนวเดิมไปเลยค่ะ อาจารย์ใช้คำว่า现在我整个下去两条都按得到
อ๋อ กดทีเดียวคลุมสองแนวเลยเหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ อาจารย์บอกว่าข้อดีคือเพิ่มประสิทธิภาพการรักษาได้ดีขึ้น
ทีเชิงเลี้ยวเสี่ยว
แล้วก็ประหยัดเวลาด้วย
ช่าง
กดไม่กี่ทีก็ทั่วแล้ว
อืม ก็น่าสนใจนะ คือพื้นที่มันกว้างขึ้น
เมี่ยนที่เหิงต้า
ก็เสร็จเร็วขึ้น
ใช่ค่ะ
จุดนี้แสดงให้เห็นเลยว่า อาจารย์ปรับปรุงตลอดเวลาเนาะ แม้หลักเดิมจะเน้นจุดเดียว แต่พอปฏิบัติจริง การคลุมพื้นที่กว้างขึ้นตรงข้อศอกกลับให้ผลดีกว่า
ไม่ยึดติดทฤษฎีเดิมเป๊ะๆ
ใช่ครับ ปรับตามผลลัพธ์จริง ประสบการณ์จริง อันเนี้ยเป็นบทเรียนที่ดีมากเลย
จริงค่ะ การที่ได้ดูคลิปสอนสดแบบนี้มันทำให้เราเห็นข้อผิดพลาดที่คนเรียนทำบ่อยๆด้วย แล้วอาจารย์แก้ยังไง อันนี้มีประโยชน์มาก
ใช่ใช่มีอะไรบ้างครับที่เห็นบ่อย
ก็อย่างแรกเลย เรื่องตำแหน่งที่ไม่ถูก อย่างที่คุยกันนั่งใกล้ไปจนหนีบ
ๆ ครับ อันนั้นเจอบ่อย
อย่างที่สองคือใช้กำลังแขนกด ใช้หมาลี่
หมาลี่
ไหลให้นักเรียนรู้สึกถึงความต่าง
อืม ให้รู้สึกว่าใช้ตัวโน้มไปมันเป็นยังไง
แล้วก็มีเรื่องตัวผู้กดเองเกร็งไม่ผ่อนคลาย อาจารย์ถึงกับชี้บอกหนีเจ้อหลี่ตงเหมย
อ๋อไม่ถึงตรงนี้ไม่ผ่อนคลายเลย ว่างั้นเถอะ
น่าจะใช่ค่ะ แบบไหล่หรือแขนเกร็งไปหมด แรงมันเลยติดติดขัดขัด
ครับผม เข้าใจได้เลย
ๆแล้วอีกอย่างที่แปลกใจนิดหน่อยคือความกลัวโดนกระดูกค่ะ
อ๋อกลัวกดโดนกระดูก
ใช่ค่ะ บางคนอาจจะลังเลแต่อาจารย์บอกไม่ต้องกังวล ถึงกับพูดว่าจีเปี้ยนอันเต้ากูโถเยชูต้วย
โห ถึงโดนกระดูกก็ถือว่าถูกแล้วครับบริเวณนี้
ใช่ค่ะ อาจารย์บอกว่าไม่ต้องกลัว
การไล่ดูข้อผิดพลาดพวกนี้มันก็ยิ่งย้ำนะว่าอะไรสำคัญจริง ๆ ความเกรงนี่ตัวขวางเลย ตำแหน่งผิดก็เสียแรงเปล่า ความกลัวก็ทำให้กดไม่ถึง
วนกลับมาที่เดิมเลยนะคะ
ใช่ครับ กลับมาที่แกนหลักคือ ผ่อนคลาย ฟังส่ง ใช้กลไกตัวให้ถูก ใช้ลำตัวไม่ใช่แค่แขน แล้วก็มีสมาธิ
แล้วก็ประเด็นสุดท้ายเรื่องการรับรู้ผลของการกดค่ะ ในคลิปจะมีจังหวะที่อาจารย์เป็นคนถูกนวด แล้วคอยถามนักเรียน
ถามว่าไงบ้างครับ
ถามว่า有变化มีอะไรเปลี่ยนไหม หรือ有吃吗
โยกชื่อมานี่แปลว่าไงนะครับ กินไหมเหรอ
ใช่ค่ะ แปลตรงๆว่ากินไหม แต่ความหมายคือ แรงมันลงไปถึงจุดไหมมันเข้าไหม
อ๋อ เข้าใจละ เป็นศัพท์เฉพาะทางนิดหนึ่ง
ค่ะ บางทีอาจารย์ก็จะ feedback ว่า那就是那里有问题คือถ้ากดแล้วรู้สึกเจ็บแปลบหรือตึงๆ แสดงว่าตรงนั้นแหละมีปัญหา
อืม อืม เป็นการเช็คจุดไปในตัว
ใช่ค่ะ แสดงว่าการสังเกตผลตอบรับนี่สำคัญมาก
ถูกต้องเลยครับ มันไม่ใช่แค่กดตามตำราเป๊ะๆแต่มันเกี่ยวกับความรู้สึกด้วย ต้องฟังร่างกายของผู้ถูกนวดผ่านมือหรือศอกเรา
อืม เป็น experiential learning จริง ๆ นะคะ
ใช่เลยครับ แล้วก็ปรับไปตามการตอบสนองตอนนั้นเลย
งั้นถ้าสรุปแก่นสำคัญที่เราได้วันนี้ก็น่าจะมี 1. ความสำคัญของการผ่อนคลาย
ครับ ผ่อนคลายทั้งกายทั้งใจเลย
2. คือการใช้แรงจากลำตัว โน้มตัวไปไม่ใช่แค่แรงแขน
ครับผม
3. คือเทคนิคตรงข้อศอกแบบใหม่ ที่เน้นคลุมพื้นที่กว้างขึ้น ซึ่งดูจะ work กว่าในทางปฏิบัติ
ครับ ทั้งเร็วขึ้นและได้ผลดีขึ้น
และ 4. ซึ่งอาจจะขัดขัดความรู้สึกนิดหน่อย คือไม่ต้องกังวลเรื่องตำแหน่งเป๊ะๆเกินไป โดยเฉพาะคนชำนาญแล้ว
ใช่ เน้นผลลัพธ์และการตอบสนองจริงมากกว่า
การได้เห็นอาจารย์สอนแก้ไขจริง ๆ ในคลิปนี้ช่วยให้เข้าใจเรื่องพวกนี้ลึกขึ้นเยอะเลยค่ะ
ครับผม
ข้อคิดสุดท้ายที่อยากฝากไว้นะคะ อาจจะเกี่ยวกับการเรียนรู้โดยรวมของเราเองเลยก็ได้
ยังไงครับ
คือการฝึกทักษะกายภาพแบบนี้มันไม่ใช่แค่จำขั้นตอนนะ แต่มันคือการเข้าใจหลักการ แล้วก็ฝึกจนเกิดความรู้สึกที่ถูกต้อง ให้มันฝังในตัวเรา
อืม ให้มันเป็นธรรมชาติ
ใช่ค่ะ แล้วการที่ เราได้สังเกตกระบวนการสอน การลองผิดลองถูก การแก้ไขข้อผิดพลาดแบบละเอียดละเอียดอย่างในคลิปวันนี้เนี่ย มันอาจจะให้มุมมองใหม่ๆ กับการเรียนรู้ทักษะอื่นๆ ของเราด้วยนะ
เช่นอะไรบ้างครับ ไม่ว่าจะเป็นดนตรี กีฬา หรือทักษะอาชีพอื่น ๆ การได้เห็นกระบวนการทั้งหมด ทั้งที่ถูกและผิด มันอาจจะสอนเราได้ลึกซึ้งกว่าการดูแต่ตัวอย่างสำเร็จรูปอย่างเดียว
อ่า จริงด้วยค่ะ การเห็นข้อผิดพลาดและการแก้ไขมันทำให้เราเรียนรู้ได้เยอะเหมือนกัน
ครับคำถามที่เราอาจจะเก็บไปคิดต่อคือ เราจะเอาวิธีมองการเรียนรู้จากการสังเกตกระบวนการแบบนี้ ไปปรับใช้กับการพัฒนาทักษะอื่น ๆ ของเรายังไงได้บ้าง
เป็นข้อคิดที่ดีมากเลยค่ะ แล้วก็สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ตอนท้ายคลิปต้นฉบับ อาจารย์จางก็ขอบคุณทีมตัดต่อด้วย ที่ทำให้คนไม่ได้ไปเรียนสดก็เหมือนได้เรียนไปด้วย
ครับ ดีเลยครับ
แล้วก็แจ้งว่าครั้งหน้าจะเป็นเรื่องเทคนิคการกดนวดสะโพกค่ะ
อ๋อสโคกก็น่าสนใจอีกครับ
ค่ะ น่าติดตามเลยสำหรับวันนี้เนื้อหาที่เราเตรียมมาเจาะลึกกันก็ครบถ้วนแล้วค่ะ